ว่าซั่น แต่อย่ามาดูถูกฉันนะ
ตกลงมี
ว่าวเฉินแห้งเนาะ
ฉันบ่มีจักบาทอีหลีล่ะแม่นความเพิ่น
ค่ะพี่ นี่คือการรายงานจาก iPad ค่ะ
ว่าวเฉินแห้งเนาะ
อุ้ยภาพสวยแห้ง อุ้ยภาพสวยมาก
คันไทยอุ้งอิงน่ะงามเบิดล่ะ
อ๋อพี่หมอนก็สวย
อีหลี ลองเปิดกล้องหน้าตีบ่เสีย
ไม่ได้
นั่นเห็นบ่
กล้อง
แตกแตกตึงแตกตึงแตกตึง
แค่แต่ว่าเป็นพายาอันม้วนย่อๆไม่ใช่ว่าเป็นอันคาถาเนาะ
ลงพื้นที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วปูสาด วันนี้ใครอายุ เลยเจ็ดสิบห้าขึ้นไป
เข้าฟรี
ร้อยคนแรกเข้าฟรี
โอ้ยล่ะอันนี้ละเด้อ
เจ็ดสิบห้าใช่ไหม
ล่ะเลยสิบแปดปีแล้ว
เขาเลยเจ็ดสิบห้า
เอากะเลขหนึ่งกับเป็นเลขเจ็ด
วันนี้
นั่นเลขนึงกับ อุ๋งอิงบอกแล้ว
พี่ป๋อมแป๋ม
กระเป๋าเธอเนี่ยเธอพายมาแล้วเธอก็ไปทิมแล้ว พี่น้องครับเพิ่งลิง เออ
คนอย่างด่างเหี่ยว
เอาเด็กหน่อยว้า พี่น้องคะ กะหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกัน กะลาสิบแปดแต่ว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเจ็ดแปด พี่แปมตีให้เลย พี่แปมตีเองน้องไม่ได้บอกค่ะพี่แปมตีเองพี่แปม พูดเองเพราะว่า
โอ้ยขั้นมือมันจะได้เงิน
เจ็ด
เออแย่
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
เงินสิได้เงิน
เงิน
สิบแปดเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันหนึ่งเจ็ดแปด
ได้เงิน
ไปสิบ้าพี่สาร
ก็สิได้เงินก็คันมือ
แบบนี้กะขั้นมือกับสิได้เงิน
ขั้นมือน่ะเป็นเสื้อล่าบอ
โอ้
ดี
ย
ได้เงิน
บอ ไม่แก่มาพูดหน่อยลงพูดหน่อยลงเนาะ
ตาดิ
มื้อนี้ไม่ได้กินข้าวพ่อค่ำอยู่
อุ้ยน้ำหนักล่ะลงดูเห็นว่าเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องว่าต้องการการลำเพลิน OFFlCAL
พอดีแล้วนะอย่าลดอีกถ้าลดอีกมันจะผอมมาก
มันสิชื่นเด้อนี่แม่ เออ เออว่ะก็บ่ใส่ว่าสิเอาอัน โอ้ยว่าสิเอาบูทลงมาใส่ บูทลิจิกกบเขียวอั่น กบเขียวน่ารักน่ารัก
จะเจออีเปิมเขียวไป
แม่นก็เจออีเปิมเขียวไปก่อน
วันนี้บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะอย่าลืมด้วยค่ะปอมแปมบอกแล้วว่าปอมแปมซุ่มสายซุ่มค่ะรอบนั้นก็
แม่นี่ใส่ละ
ตกตลอดทาง
สายซุ่มรอบนี้ก็สายซุ่มค่ะพี่น้องค่ะ
ต้ม
ต้องมือ นี่เดียว
จริงเจ้าภาพซื้ออึ่งไว้ท่าอุ๋งอิงโลละสี่ร้อย
เออ
นี่ซาร่า
แปลว่ามีแต่อื่นไข่แน่เลยไม่มีตัวเถิกเลยใช่ไหม
ก็เลยบอกเจ้าภาพไปว่า อุ๋งอิงบอกว่าเคยเมาอึ่งด้วยเพราะว่ากินเยอะ
ลาเคยบอกตอนไหนว่าลาเมาอึ่ง
เอามือนั่นเดบอกกับใหญ่น่ะ
แต่เจ้าของบอก
บ่แม่น
บอกหนูกินหนูกินอึ่งไรหนูเมาไข่อึ่งพอ
ในในช่องพี่ไหลซนแต่งหน้านั่นเด้เพิ่นว่า
บ่
อันพลังอื่นพลังอื่นเป็นเหตุ
พลังอึ่งเป็นเหตุ
ล่ะ ใช่ละรีวิวมันบอจ๋ารีวิว
นี่
รีวิวอึ่งมันมา
<laughs> มีหลักฐาน มีหลักฐาน
บ่เห็นพี่ค่ะ ไม่ดีเพิ่นมีลูกเลยเด้อค่ะ ว่าขอกินน้ำแน่
เจ้าผู้น่ะสมควรน่ะ
บรรยากาศครับพี่น้องคะ
มีลูกจังไดมีมาแต่
อึ่งแม่ไข่ อึ่งแม่ไข่ มันอาจสิบ่งามแหน่เด้อค่ะ ภาพค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันก็สิเป็นตาเบิ่งอยู่เพราะว่า มันกว้างค่ะพี่น้องค่ะ มันกว้างมาก
ไม่ไม่ พูดตรงๆเลยนะไม่ชินกับหน้าแองจี้
คือ
มันไปตากแดดมาพ่อ
หน้าเจ้ามันต้องตกร่องผืนมันนวลๆงาม
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปสีผมมาหนา
บอมี
ๆเออ
มันขาวเดี๋ยวบางหันมันไปอัดเผาหญ้าอยู่อันอันบ้านแล้วที่นี่หนามันเปลี่ยนมันต้องไปสีเปลี่ยนสีผมนำ
เจ้าว่าขอสักสองร้อยล้านหน่อยเนาะ
ใส่แว่นเนาะ
มันนี่ให้ให้อันแว่นเล่นสีไม้เล่นสีดำที่นี่แมน
ใช่ไหมเออมันก็เลยดำไปหมดเลย
ใช่ ไม่แว่นแต่ก่อนมันเป็นสีบลูไงพ่อ
เออใช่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 
ให้มันเข้าไปเบิดละพ่อใจง่ายให้
ใช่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 
แต่ก่อนมันเป็นสีม่วงเหรอผมน่ะ
ฮะ
ม่วงเทาเหรอ
อุ้ยมันนี่เราคือใจอันตรงคือ
ตามจริงพี่ลงสีเทานั่นแหละแต่ มันเฟดออกมามันก็เป็นสีแบบนี้แหละ
อ๋อ
เออเออ แห้งขึ้นหรอ
คุณอ่ะ คุณอ่ะ บ่ได้บริหารเด้
บ่บ่ได้
อันนี้เอาแต่อัน
มันบ่ลง
แขนกับกกขาเลย
มันบ่ลงค่ะ
เออพอแล้ว
มันพอดีแล้ว คันจ่อยกว่านี้มันสิเหี่ยว
อ้วนเอาโอ้เอาจอยลงอีกเนาะพี่หมอนเนาะมันจังสิงามแบบเลย นี่มาเว้าเรื่องจอยกับเฮา มันสิจอยแบบไหนเอาอีหยังมาจอยเอา
แต่งมันอยู่แต่อยู่ดีกินแซ่บ
ตีสี่ก็ยังหิวก๋วยเตี๋ยวอยู่เมื่อคืนนี่เอา
บ่
<laughs>
กล้องยูทูบเบอร์ท่านนี้
ค่ะ บ่ต่อให้พี่หมอนเลาจ่อยเลาก็สะระบืมหึมฮ่าคือเก่า
แต่งโตบ่ทันสมัย
เขามีส่วน เขามีสวดมีทรง
เจ้า
ป๋อมแป๋มก็มี สวดลวด สวดลวดค่ะ สวดทรงบ่มีค่ะมีแต่สวดลวดค่ะ
อันนี้บ่แม่นแมว ไปเถอะ
บ่ทันได้เห็นพ่อนนท์อยู่ คือว่าพ่อโจไปกินข้าวอยู่บ้าน
เมียนจ้ะ
บ่ ยังไม่มาใช่ไหม
มันก็เลยเขาก็เลยมาคนเดียว
เอาใช้ว่าไปกรุงเทพ
อา
ไม่บีครั้งไว้บ้านเลย
อืม พ่อโจ พ่อโจมาแต่เมื่อคืนเนี่ยลูก จะมางานนี่แหละจะมางานนี่แหละแต่ว่า ไปแวะติดอันคายอ้อ อะไรอ่ะ
พอนนดื้อหลายให้บีค้างไว้เฮียนเหรอ
หนูฟ้าวเกินไปเหรอ
โอ้ยแล้วก็คืออึ้งอีหลีแหละ ค้างไว้เฮียนแล้วพอนนดื้อหลาย
คืออย่างก็
คือ
แล้วกินอึ่งหลายบ่
อึ้งนี่ใครมันคืออึ้ง
มื้อเช้าเจ้าภาพเอาอึ่งมาให้อีหลี
เออเราบอกมาแต่เช้ามากินอึ่งเด้
เป็นแพ็กเลย เลาว่าซื้อมาให้อุ๋งอิ๋งว่าอุ๋งอิ๋งมักกินต้มอึ่ง
อืม
อึ่งก็อึ่งไข่ ซีลไว้เรียบร้อย
อุ่นไปถ่ายเขาให้ได้กินน้ำลูกนี่ล่ะ
โอ้ผายันเขาออกงานเลยดิ
โอ
เอา ผายัน้เขาออกงานแล้ว
อันนั้นคือหยังน่ะ
ธงโบก
ผายันคำฝน
โอ
ผายัน
โบกฝน
้
ใช่
นั่นน่ะอยู่ เห็นบ่
พงน่ะบ่
Yeah ขึ้นธงแล้ว
ผู้ใดเอามาได้ใส่
ปกติกับพอหยุด
โอ้ขยันทำฝน
ของพ่อยุทธ อิหยังดอก
แต่ว่ามันเสาตกเลยเด้
ท่องท่องนี่ยังบุค่ะ
นิยมรุ่นโบก พัดโบก วัดอิหยัง
พัดฝนนี้จ้ะแต่ว่าน้ำทางมาตกมาตลอดเลยก้อนฮอดเนี่ย
อยู่ระยอง
ไม่ไรน่ะ
ก้อนฮอดสิบ
ลาละเป็นบ่ได้แม่ลูกจ่อย
สิบกว่าโลน่ะ
อุ้ยหมื่นตีแง่กับไปก็ยังสิ
เราก็ขึ้นนี่ล่ะ
ฮะ
ธง
ไปคุบกบนี่ล่ะ
เราก็ขึ้นธง
ย่องไปก็ยังอีหยัง
ปาดเบิ่งทางคุณ
ไม่มีแจม เออมื้อนี้มีเอ่อ
ปาดนายแบบไหมอันนี้นางแบบ มึงนางแบบ ระวังคุกนะลูกปาด
พี่มอนเขากลับไปเรียนหนังสือปะ
ให้พี่หมอสอนสิแต่มาก่อนเหรอ
พี่หมอนคันเป็นครูน่ะเป็นตาย้านเดะ <chuckles>
แล้วก็เป็นครู
อย่าให้เลากลับไปเป็นครูเถาะ
ครูกล้วย
<chuckles>
ว้ายตีแตก
บ่ดำเหลือง
ไม่ดำเลยค่ะ เหลืองเลยค่ะ
แตก
สีอันนั้นออก
ว้าย ไปเปลี่ยนกางเกงเลย
โอเคจะไปเปลี่ยนเกงเลย
พ่อการใช้คนลุกเลย
เดี๋ยวพี่องพี่ชอบใส่สีขาวไง
บอกเพื่อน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 ไปจับศาสตร์ศาสตร์ว่าเปียกได้แต่ว่าขีดตมซอดขึ้นมานะด่างแหลมอ่ะโอ้ไปยังดอกเนี่ยเด่นดี
แจ็กพอต <chuckles>
มันเด่นดี เท่
พี่ป๋อมแป๋ม เราอยู่บ้านบางม่วง
อิหยัง ทุกคนเขามาเตะผาหีบดิฉันค่ะ
ชัยภูมิ
หีบดิฉัน โอ๊ย
เอียงกับพระเอกวัดที่ว่าเราจะไปเกษตรวิสัย
เขาว่าอย่างงี้ เขาว่าอย่างงี้ ทำไมป๋อมแป๋มอัน
สถานที่
อันพี่ละมุนนีมากค่ะ
กว้างขวาง
พี่ไปผ่าตัดแล้วก็ฉีดฮอร์โมนที่ไหนคะว่าซั่น
พี่เทคฮอร์โมนยังไงคะ ทำไมพี่
ว้าย
เออ
เหมือนผู้หญิงจัง
มันสกปร
ยังตาทำไมเหมือน
เลยทำไมเหมือน
ก
พวกกระเสียงมันเดมันเป็นแหบแหบไหม
ขอบตาคือดำเถอะพ่อพ่อเบิ่งขอบตาดำดำ
บอกตาทนดอกอัญชัน
เดี๋ยว อันนี้แต่งเราบอก
โอ้ย บ่แม่นดอกคุ้มตามันเลิกมันแหล่
เดี๋ยว อันเดี๋ยว อันนี้แต่งหน้าเราบอก
บอกตาทนดอก
บอมือ
มัน
อัญชัน
นั่น
บ่นอนหลับ มันบ่หลับบ่นอน
บอกตาพ้นผีบอก
เออ ทนดอกอัน
มือนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันทางพูนหันทางหันทางพูน
ตามันยังคือปอบไม่หัน
อ่า เป็นกรอบหนาเลยแม่อันนี้เฉด